เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยสภาพดีบรรยากาศดีครับเป็นบ้านสวน ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ขายเพียง 570,000 บาทเท่านั้นเองทั้งบ้านทั้งที่ดินตัวบ้านก็รีโนเวทอยู่อาศัยได้สบายบ้านยกพื้นได้ถุนสูงมีระเบียงด้านหน้าด้วย ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านสวนหนึ่งหลังบนพื้นที่3ไร่ติดลำห้วยด้วยครับลำห้วยธรรมชาติลำห้วยคันฉูมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะครับ บรรยากาศเงียบสงบครับเป็นส่วนตัวไม่แออัดไม่วุ่นวายลำห้วยใหญ่มากครับน้ำตลอดทั้งปีดึงน้ำมาใช้พืชผักผลไม้ในสวนได้สบายเลยทีเดียวครับ การเดินทางสะดวกนะครับเข้ามาจากถนนลาดยางเพียงแค่500เมตรเท่านั้นเองถึงตัวบ้านไม่กันดารมีเพื่อนบ้านครับมองเห็นกันไม่น่ากลัวอยู่อาศัยได้ ราคาไม่แพง 570,000 บาทปรับปรุงรีโนเวทอยู่อาศัยทำบ้านสวนโคกหนองนาได้สบายเลยนะครับ พื้นที่กว้างครับพื้นที่เหลือเยอะ เนื้อที่3ไร่นะครับเอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ดูบ้านกันเรื่อยๆนะครับเจ้าของถ่ายมาดูกันหลายมุมเลยเข้ามาจากถนนลาดยางประมาณ500เมตรเท่านั้นเองถึงตัวบ้านเลยทีเดียว บรรยากาศดีดินดีน้ำดีร่มรื่นเงียบสงบเป็นส่วนตัว แปลงนี้อยู่จัตุรัสนะครับจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ สนใจนัดหมายกับเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ